Muay Thai, everybody knows. Everyone and everywhere.
สวัสดีครับผมสิริชัยสองพี่น้องตอนนี้อายุสามสิบปีแล้วครับนักชกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับตอนนี้เป็นแชมป์กอรี่แชมป์กุนหลุนไฟท์และแชมป์ลุมพินีประเทศไทยครับผม ความฝันในตอนนั้นก็อยากหาเงินได้ด้วยตัวเองครับผมก็อยากมีรายได้เพราะว่าตอนนั้นก็เป็นเด็กบ้านนอกครับอยู่บ้านนอกธรรมดาพอดีพ่อเป็นนักมวยเก่าด้วยครับพ่อก็เลยแบบว่า ถามว่าอยากอยากชกมวยไหมอยากฝึกมวยไหมเดี๋ยวพ่อฝึกให้ก็บอกว่าอยากลองครับอยากลองชกดูแต่ไม่ไม่คิดว่าจะชกเป็นอาชีพครับชกแบบว่าเพื่อป้องกันตัวเองครับ การเป็นนักมวยก็มีระเบียบวินัยครับ ระเบียบวินัยนี่อย่างแรกเลยครับแล้วก็ การฝึกซ้อม เทคนิคการซ้อม ตอนเด็กๆเราก็ไม่ได้ฝึกหนักอะไรมากครับเพราะว่าเรายังเด็กอยู่แล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยครับแต่พอโตขึ้นมาเราก็ฝึกหนักขึ้นครับตื่นเช้ามาก็ก็ต้องออกไปวิ่งก่อนครับวิ่งเสร็จแล้วก็มากลับมา มาซ้อมเตะเป้าเตะกระสอบแล้วก็มีบางครั้งก็มีเล่นเวทอาทิตย์หนึ่งจะเล่นเวทสาม สามครั้งต่อต่อวันครับ เพื่อที่เราจะเสริมกล้ามเนื้อ ก็ชกลุมพินีราชดำเนินทั่วไปนี่นะครับเรามาชกกรุงเทพเพราะว่าคนดูเยอะแล้วรายการกรุงเทพก็เป็นรายการที่ใฝ่ฝันว่าอยากมาชกในกรุงเทพอะครับ ชกประมาณสามร้อยครั้งครับคิดว่าชนะประมาณเกือบสองร้อยกว่าครั้งครับ ที่ผมเคยเจอมานะครับนักชกต่างชาติที่ผม คิดว่าเก่งแล้วก็ ชกยากที่สุดก็คือนักชกอาร์เมเนียครับ มาลากิโกเรียนครับเพราะว่า ผมชกกับเขาห้าครั้ง ผมชนะสี่ครั้งแพ้เขาครั้งหนึ่ง แต่เขาเป็นนักชกที่แข็งแกร่งมากแล้วก็เก่งมากหมัดหนัก ชกทุกครั้งผมเจ็บตัวทุกครั้งครับขาผมเดินไม่ได้หัวแตกหน้าแตกทุกอย่างแตกหมด ห้าครั้งที่เจอกัน ผมคือกลับมานี่ผมแบบเจ็บทั้งตัวครับ พักประมาณ เป็นอาทิตย์นะครับกว่าจะหาย แต่ผมก็เอาชนะเขาได้สี่ครั้ง แต่ว่าแพ้เขาครั้งเดียวครับครับ มันเป็นกีฬาอยู่ในสายเลือดด้วยครับ เพราะว่าพ่อก็เป็นนักมวย เป็นกีฬาลูกผู้ชายครับ เพราะว่าเราก็เป็นลูกผู้ชายเต็มตัว เราก็อยากอยากอยากชก เพราะว่าเรามาทางนี้แล้ว เราเริ่มชกตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ปี จนตอนนี้ครับ เราไม่ได้ไปทางอื่นแล้ว เราฝึกมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็มันก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ ทำให้เรามีเงิน ทำให้เรามีทุกอย่างก็เพราะมวยนี่แหละครับครับ ก็เคยท้อนะครับ เพราะว่าชกก็มีแพ้บ้าง มีชนะบ้างครับ ทำให้เราแบบรู้สึกท้ออยากเลิกเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ทางบ้านเราไม่ได้มีฐานะครับ แล้วอีกอย่างเราก็ฝึกมาทางนี้โดยเฉพาะแล้ว พ่อก็เป็นนักมวย ฝึกมาให้แล้ว เราเลยขอสู้ต่อดีกว่าครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมาไกลถึงขนาดนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็คิดใฝ่ฝันว่า อยากเป็นแชมป์ ทัวร์นาเมนต์ของ ONE Championship ครับ เพราะว่าเป็นรายการที่สูงสุดในในชีวิตผมแล้วครับ เพราะว่า ตอนนี้ผมก็อายุมากขึ้นแล้ว สามสิบ แล้วก็ คิดว่ารายการนี้ก็คงจะเป็นการพิสูจน์ตัวเองครับ เพราะว่ารายการนี้ก็มีนักชกที่เก่งๆ คิดว่าถ้าผมได้แชมป์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติและประวัติของผม อย่างดีที่สุดเลยครับ แล้วผมก็จะทำให้ได้ครับ อยากจะเป็นครูมวยครับ ครูมวยที่ที่สอนไปไปสอนต่างประเทศนี้ครับ เพราะว่าอยากไปเผยแพร่ ฝีมือของเราให้เขาว่า ว่าเรามีมีดีแค่ไหนว่าแบบสอนได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยครับ ครับ อยากเป็นครูมวย ก็ก็จะดูเทปครับ ดูเทปคู่ต่อสู้ว่าคู่ต่อสู้เป็นมวยแบบไหน เราจะแก้ทางแบบไหน จะดูจุดอ่อนเขาว่าว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหน แล้วเราก็เอามาปรับแก้ตอนที่เราซ้อม สมมติเขาเป็นมวยหมัดหนักใช่ไหมเราก็จะเตะแขนให้เขาล้าต่อยเราไม่ได้ ถ้าเขาเป็นมวยที่เตะหนัก เราก็จะเตะขาเขาให้ให้เขาขาเขาล้าอย่างเงี้ยครับ แก้กันไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็ใช้ประสบการณ์ด้วย เพราะว่าประสบการณ์เราก็มีอยู่แล้ว เราก็จะใช้ตรงนั้นให้ให้ดีครับ เพื่อที่จะเอาชนะเขาให้ได้ครับ ผมพร้อมทุกครั้งครับ เพราะว่าผมทำการบ้านดี แล้วก็ฝึกตัวเองอยู่ในระเบียบวินัยที่ดีครับ ยังไงผมก็ต้องเอาแชมป์อันนี้ให้ได้ครับ <laughs> อาจจะบั้นปลายชีวิตผมด้วย ผมก็คิดว่าผมต้องทำให้ได้ แชมป์นี้ ผมจะเอาให้ได้ครับ ตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ผมก็ทำหน้าที่ของผม ดีทุกอย่าง แล้วผมก็ฝึกหนักมาตั้งแต่เด็ก จน จนถึงตอนนี้ผมก็ แบบทำหน้าที่ของผมดีดีดีทุกไฟต์ซ้อมดีทุกไฟต์ ทำให้ตัวเองแบบมีพละกำลังมี มีทุกอย่างครับ เพื่อที่จะสู้เพื่อที่จะเอาชนะเขาได้ครับถือว่าตอนนี้ก็ภูมิใจมากครับที่ตัวเองทำได้ขนาดนี้ครับ
ศิลปะของไทยที่ยิ่งใหญ่และงดงาม กับเสน่ห์ที่มีมากมายอยู่ในนั้นในมวยไทย